ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงไก่กระดูกดำให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามาเป็นตัวประกอบ เป็นตัวเสริมนะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่ลูกไก่นะครับ ลูกไก่ที่เราจะเลี้ยงเราต้องเลี้ยงลูกไก่พันธุ์ดี นะครับ ลูกไก่ที่มีลักษณะที่แข็งแรง นะครับ อันนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงรถเริ่มต้นนะครับ ซึ่งลูกไก่ที่มีลักษณะดี ลูกไก่ที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ ก็หาซื้อได้ตามฟาร์มต่างๆ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีทางฝางทางแม่อายนะครับ แล้วก็ทาง ฟาร์มสัตว์ปีกของคณะสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็มีขายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาซื้อที่ฟาร์มสัตว์ปีกของสัตวศาสตร์นี่เดี๋ยวก็จะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ นะครับ ปัจจัยอันที่สองก็คือในเรื่องของโรงเรือนและอุปกรณ์ นะครับโรงเรือนก็คือบ้าน นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าลักษณะของโรงเรือนที่ดีเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไง นะครับโรงเรือนและอุปกรณ์นะครับจะต้องเหมาะสม นะครับ แล้วก็อาหาร อาหารเนี่ยสำคัญนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ราคาของอาหารนะครับ เพราะฉะนั้น อาหารเนี่ยจะต้องมีคุณภาพดีนะครับ แล้วแล้วเราก็จะต้องให้อาหารที่ ถูกสุขลักษณะ นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการสุขาภิบาลและการป้องกันโรค อันนี้ก็สำคัญ นะครับสำคัญมาก เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงไก่ไปแล้วเรามีการสุขาภิบาลไม่ดีนะครับ เล้าสกปรกคอกสกปรกนะครับ หรือว่า ไม่มีการป้องกันโรคนะครับโรคอาจจะเข้ามาจากภายนอกเข้ามาเข้ามาสู่ใน ในคอกไก่ของเรานะครับ ก็จะทำให้เกิดโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการจัดการ นะครับ เรื่องของการจัดการตรงนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการจัดการก็คือคนเลี้ยง นะครับ คนเลี้ยงจะต้องมีความรู้มีวิชาการเอาปัจจัยต่างๆ ทั้งสี่ปัจจัยต่างๆเนี่ยมาหลอมรวมกัน เพื่อที่จะให้ได้ไก่กระดูกดำที่มีคุณภาพ แล้วเป็นไก่กระดูกดำที่ตรงกับความต้องการของตลาด นะครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่า ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ในชุมชาวบ้านในท้องถิ่นเนี่ยในชุมชนเนี่ยนะครับ เขามักจะบริโภคไก่กระดูกดำที่มีผิวหนังสีเทา นะครับ ส่วนห้างสรรพสินค้านะครับ modern trade หรือว่าตามภัตตาคารที่เป็นภัตตาคารจีนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ หรือตามโรงแรมเนี่ยนะครับ เขาต้องการไก่กระดูกดำที่มีผิวหนังที่มีสีดำสนิท นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราก่อนที่เราจะเลือกเลี้ยงไก่กระดูกดำเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องคิดก่อนว่าเราจะไปขายที่ไหน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราเลี้ยงไก่เพื่อที่จะขายในชุมชน โอเค อันนี้นี่ก็ไก่กระดูกดำที่มีผิวหนังสีเทาก็สามารถที่จะขายได้ นะครับ ส่วนคนไหนที่คิดว่าจะทำเป็นอาชีพ แล้วก็จะส่งขายตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ อันนี้เราต้องเลือกสายพันธุ์แล้วนะครับ จะต้องเป็นไก่กระดูกดำที่มีผิวหนังที่มีสีดำสนิท นะครับ ขนาดก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่งตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ ขนาดไม่เกินหนึ่งกิโลกรัมต่อตัวนะครับ ส่วน ไก่กระดูกดำที่บริโภคอยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะถึงกิโลกว่าจนถึงเกือบเกือบสองกิโล นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่อยู่ที่ประมาณกิโลครึ่งจนถึงกิโลแปด หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับที่เขานิยมบริโภคกัน ในชุมชนนะครับ